สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่น้องปุณจะพามากินถั่วแมคคาเดเมีย อันนี้แม่ลองสั่งมาครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องปุณอยากจะเข้ากล้องด้วยนะคะเดี๋ยว
อยากลองชิมอ่ะ
ชิมไหม ชิมไหมอันนี้ เราสั่งมาครึ่งกิโลเขาแถมที่แกะด้วยนะคะ
ที่แกะเอาไว้แคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูอันนี้เราสั่งแบบ
โอ้ทำไมใหญ่จังเลย
อบเนยมา นี่ครึ่งกิโลนะคะอันนี้ เทเลย โอ้ ว้าว ไม่ใช่ครับ เขามีนี่
โอ้
เขาแถมที่แกะมาให้ด้วยเดี๋ยวเราจะ มาลอง
แล้วอันนี้
นี่
แกะให้คุณด้วย โอ้โห
เดี๋ยวแกะให้ปุณลองก่อน อ่ะปุณลอง
อ่า
เป็นไง
เออ ไม่ไหวเลยนะแกะขมเลย น้ำ แม่ขม
อ๋อทำไมเม็ดนี้แกะยากเดี๋ยวลองเปลี่ยนเม็ด จิ้มเข้าไป ว้าว นี่
ขมแต่ก็อร่อย อร่อยดีนะ
อันนี้เม็ดเล็ก
เพิ่งเคยเห็น
หอม
ดีแข็งเป๊กเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองแกะเม็ดใหม่ให้
โอ้ยแข็งเลยตัดทีไม่เจ็บฟันหัก
นี่ทุกคน อบเนยหอม
เดี๋ยวเราจะเปิดไมค์กันนะครับ
กรอบ หอม อร่อยมากเลยค่ะ
แม่ทำไมลูกมันแข็งจังเลย
ใช่อันนี้ค่อนข้างแกะยากนิดหนึ่ง
อุ้ย เหมือนช็อกโกแลตเลย
แต่ก่อนหน้านี้ที่น้องสั่งมาให้กินนะคะแกะง่ายกว่านี้
อันนี้ก็แกะยากอยู่ละ
แกะยากเหมือนกันนะ
ไม่ต้องไปอีกฝั่งนึงหรือเปล่า
ฝั่งนี้แหละถูกแล้วครับโอ้แกะยาก
เอาลูกนี้
ค่อนข้างยาก ทำไมเห็นเขาแกะกันง่ายจังทำไมเราแกะยาก
โอ้ย แล้วไม่มีแรง โอ้ยเห็นเอากรอบกรอบนอกนุ่มใน
กินอีกไหมครับ
ว้า
กินอีกไหม
อยากดูแม่กิน อยากจับดู โอ้โห
ใช้แรง นี่ออกแล้ว
อันต่อไปแกะให้แม่อยากลองแกะให้แม่
มันมีอีกอันหนึ่งนี่ครับ ไหนดูสิ
แม่ก็เก็บไม่ได้ลูกก็เก็บไม่ได้
มีอีกหนึ่งอัน นี่ ซื้ออันนี้มาค่อนข้างแกะยาก ครั้งที่แล้วแกะง่ายมาก
จับอะไรกันจับไม่เป็น
นี่เดี๋ยว มันต้องงัด โอ้โห
แกะให้ลูกกินหน่อย
ทำไมครั้งที่แล้วแกะง่ายมาก นี่ได้แล้ว
ปลาก็ไม่แตกนะเนี่ย อุ๊ย เกือบหลับไปกลับมาได้
นี่อ่ะเปิดละไอ้ตัว
แป๊บนึงนะ ไกลเลย
อยากทำด้วย
เอาใส่ไม่ได้
นี่ กรอบมาก
ใส่แบบไหน
กินเพลินหยุดไม่อยู่นี่
ใส่แบบไหนใส่ไม่เป็น
มันต้องมีที่
พยายามหยิบของนะ เฮ้ย เฮ้ย
ดูอยากใช้ไหม ไหนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บุญกินไหม
ลองกินคำหนึ่ง
เดี๋ยวแม่แกะให้นี่ ทุกคนดู อันไหนที่แกะง่ายก็ง่ายมากเลยนะคะนี่
ใช่ไหม
เคี้ยวดูสิครับเคี้ยว กรอบ ลองสั่งมาครึ่งกิโล เพลิน หวานหอมกรอบ
กรอบมาก กรอบแล้วนุ่มในมากครับทุกคน
เริ่มจะแกะง่าย สั่งแบบอบเนยมาค่ะ
อร่อยมากครับ
ไม่ แกะยากมากค่ะทุกคน นี่ ต้องใช้แรงนิดนึง
ต่อไปเดี๋ยวผมสั่งมั่งแม่สั่งเยอะเกินไป ทำไมต้องสั่งมั่ง
<laughs> คุณจะสั่งอะไรอ่ะอู้แกะยากค่ะทุกคน
มันเป็นหนังไก่กรอบ แบบที่กรอบมากๆ
อ๋อ มี ร้านนี้ก็น่าจะมี นี
เพราะว่าอยากกินไม่เคยกินเห็นแล้วอยากกิน
่ กินอีกไหมครับ
แม่ละ
ฟัง
ไอ้ไม่กินแล้วก็คือน้ำเต็มท้องเลยครับ
อร่อย แมคคาเดเมีย อร่อยมากค่ะ
แต่หลายลูกมากเลยเนี่ย
กินเพลิน
เขาให้มาเยอะมาก
กินเพลินมาก
ได้แต่มันจะติดฟันนิดหน่อย วันนี้
บางเม็ดก็แกะง่าย บางเม็ดก็แกะยาก
ไปโรงเรียนสนุกบ้าง มาก มีกิจกรรมหนีซ่อนสู้
ทำอะไรนะครับ
หนีโจรจำลอง
จำลองหนีโจร ถ้าเผื่อโจรเข้ามาในโรงเรียน
เราต้องทำยังไง
จะ ช่วยเหลือตัวเองยังไง
แล้วปุณก็วิ่งอยู่ใช่ไหมอยู่ดีๆเบสเพื่อนปุณเขาล้มเป่า แต่ดีนะ เขาปากไม่แตก แต่ไม่โดนเลยแหละแต่แค่นั้นแต่โจรอ่ะเขาทุบอย่างแรงเลยทุบแบบเนี้ย เขาบอกว่าออกมาออกมา
ทุบโต๊ะ
ออกก็ตายสิครับ
ทุบโต๊ะใช่ไหม
ไม่ได้ทุบโต๊ะเขาแค่ทุบประตูตอนนั้นบุญล็อกประตูแล้ว ครูเขาล็อกประตูครูบอกว่าเบาๆแต่ห้องห้าโดนไปแล้วไปถามครูมาอีกคนหนึ่งครูบอกว่าตายทั้งห้อง
คุณ
แต่ไม่ได้ตายแต่เห็นรอยเท้าโจรโคตรใหญ่เลยประมาณเท่านี้
นี่ค่ะ ให้ดูเม็ด
อร่อยมาก
กินแบบ
เพลิน
หยุดไม่อยู่
อร่อยมากอร่อยเกินนะ
คน อร่อย อร่อยเกิน
เสียงนกเลย
มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ลงกัน
นี่อันนี้เม็ดเล็ก เม็ดเล็กเม็ดเล็กแกะ เม็ดเล็กแกะง่ายมากเลย ดูดิ มันก็มันเล็กแน่ๆ
อร่อยค่ะ แล้วผม มีที่แกะให้ด้วย
ไม่แกะยังไงอ่ะ
ต้องเอา ที่เป็นรูเล็กเสียบลงไปในช่อง
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ น่ากินมาก เยี่ยม ฉลาดมากเลยเรา
อืม อืม แกะทิ้งไปในจานนี่แหละ อร่อย
แกะไม่ได้เลย ทุบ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  ไม่ได้เล่นนะเนี่ยจะแกะให้แม่
กรอบ กรอบจริง
ชาติไหนแกะให้แม่กินได้เนี่ย อาจจะชาติหน้า เรียบร้อยพัง
โอเค อีกคำหนึ่งเนาะ
แม่แกะพาแกะหน่อย พาแกะหน่อยสิ พาแกะหน่อย
ทำแบบนี้ลูก เอาลงไปอย่างนี้เนี่ย เขี่ยไว้อย่างนี้
อย่างนี้
เดี๋ยวแล้วก็ กดลงเนี่ยงัด งัดไป
ลงนะ
ใกล้จะได้ละใช้แรงนิดนึงงัด อย่าให้หลุดเนี่ยงัดอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
โอเคเก่งมาก
เลือก
อร่อย
โอ้ย
นี่
แกะครั้งแรก
ให้เขาจะแตก
เลยฟังแม่กินเนี่ยครับ โอ้ย
โอเค
กรอบมาก
ขอจบการรีวิวกินแมคคาเดเมียเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย